เป็นเรื่องของจิตสำนึกมากกว่าค่ะ
เรามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องที่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาขับรถบนฟุตบาทบ้างคะ
หนูเคยแบบว่าโดนเฉี่ยวไปแล้วครั้งหนึ่งอะค่ะ
ลำบากอยู่พอสมควรนะครับ
ว่าบนฟุตบาทคนมันเดินเยอะอะไรเงี้ยอาจจะทำให้ชนคนได้อะไร
เขาไม่ค่อยคำนึงถึงสังคมเท่าไหร่ครับ
ทางเท้ามันก็มีไว้ให้คนเดินนะคะ
มันก็อันตรายที่จะมาชนเราใช่ไหมครับ
ค่อนข้างกระทบกับคนที่สัญจรผ่านทางเท้าอะค่ะ
ไม่ดีอะค่ะเพราะว่ามันสามารถทำให้เกิดอุบัติเหตุได้
ถ้าเขาต้องไปกลับรถไกลมากอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกเห็นใจเขาอะครับ
ให้เขาแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
อยากให้ทำทางกลับรถใกล้ๆมากกว่าค่ะ
คอยควบคุมก่อนค่ะหลังจากนั้นก็คงแล้วแต่เขาจะจัดการให้เรียบร้อยกว่านี้
ส่วนหนึ่งให้คนเดิน ส่วนหนึ่งก็ให้มอไซค์วิ่งได้ด้วย มันจะได้ไม่ต้องไปกลับรถไกลอะไรอย่างเงี้ย
เวลาทางกลับรถมันไกลแล้วเขาก็ต้องย้อนสอนกันอะไรเงี้ยค่ะ
เรื่องกฎหมายครับ แยกไปดีกว่า คนจะได้เดินแบบสบายใจ
อัดคลิปเราก็ไปเผยแพร่อย่างเงี้ยค่ะ
มันอยู่ที่จิตสามัญสำนึกของคนขับขี่ด้วยอะค่ะ
เป็นเรื่องของจิตสำนึกมากกว่าค่ะ ที่แบบเขาจะขับรถมอเตอร์ไซค์บนทางเท้าหรือว่าบนถนน